ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขกุมารทองนะคะ กุมารทองของหลวงพ่อลึกลับนะคะเพิ่นหมู่บ้านนี่เพิ่นกับฟ้าวเว้าคลิปบ่หมดนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่ากุมารทอง หาบทองมาให้นะคะ มีเลขสามตัวอยู่ในตะกร้าทองนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ พ่อยอดว่อนกับขออนุญาตหลวงพ่อเด้อค่ะ เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ เลขสามตัวหางเดียวที่กุมารทองหาบทองมาให้เป็นเลขตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ เออพ่อใหญ่หวัดดีค่ะ
อ้าวสวัสดีเจริญเจริญ
พ่อใหญ่มื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นอยู่วัดบ่ค่ะ เพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นจะไปธุระมันบ่ค่ะ
เพิ่นก็ มื้อซ้อนก็อยู่อยู่นั่นล่ะครับ ฉัน เศร้าอยู่แต่ว่าสวยมากเพิ่นอาจจะมีภารกิจทางอื่นก็เป็นได้ อาจสิบ่อยู่
ค่ะเพราะว่า
อืมอืม
ก็มี เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินร่วมสร้างนะคะร่วมสร้างถนนคอนกรีตส่วนหนึ่ง
อืม
ศาลาการประเรียนส่วนหนึ่งกับนนทิยาก็บ่อยากถือไว้นะคะเพราะว่า บ่สบายใจหลายมื้อแล้วก็อยาก
อืม
เอ่อถ่ายให้ เอฟ ซี เห็นนำว่าเงินส่วนนี้ได้สร้างจริงๆ ถนนจากคอนกรีตจากดอนปูตาปูขาวมาหาข้างๆหนองน้ำใกล้แล้วไปพ่อใหญ่เรือประมาณจักเที่ยว
ที่ ถนนเส้นออกสร้างมาจากองค์พระจากเจ้าปู่มหาหนอง ก็ ยังบ่ทันฮอดอยู่ ก็ยังเหลือประมาณสองรถ
ประมาณสองเที่ยว
ก็คือสิเที่ยว
สอง
แต่ว่าก็เฮ็ดมาแล้วเป็นสิบสองรถแล้วดิ
โอ้เฮ็ดเทมาสิบสองรถแล้วยังยังบ่เสร็จสมบูรณ์ดีเหลืออีกสองรถ
เทมาสิบสองรถแล้ว ยังบ่เสร็จอยู่ อีกสองรถ
สองรถนี่เป็นงบประมาณเงินเท่าใด
สองรถนี่มันรถหนึ่งก็ ห้าพันเจ็ดร้อย
อืม
สองรถก็ประมาณหมื่น
หมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งพันสี่ร้อยอ๋อ
สี่ร้อย เออ
ก็มี เอฟ ซี เพิ่น ร่วมสร้างถนนหรือสร้างศาลาการประเรียน ในนี่นนทิยาจะมอบให้ที่เดียวเด้อค่ะว่าอยากถือไว้นะคะ
อืม อืม
ก็ให้พ่อใหญ่ไป จัดการเองพ่อใหญ่เพิ่นเป็น เอ่อมัททายกยุวัดนี่นะคะวัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะประสานงานเป็นกรรมการทางวัดนะคะทุกบาททุกสตางค์ก็ได้สร้างจริงๆนะคะก็มีคุณปานีพินิจงานสองร้อยบาทนะคะ
อืม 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 อืม
แม่ล้อมบุญหนุนสองร้อยบาทคุณทิพย์สามร้อยบาทนะคะคุณชมัยพรอินเพชรห้าร้อยบาทนะคะคุณทองดีนาเครือห้าร้อยบาทป้าแสงสามร้อยบาท คุณพัชราธรอุปชัย หนึ่งพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวล สามพัน บาทนะคะ
อืม
นะคะมอบให้พ่อใหญ่เพิ่นจะไปเท
อืม อืมสาธุ
คอนกรีต ระหว่างภูขาวมาหาหนองน้ำแล้วก็ที่เหลือก็จะสั่งศาลาการประเรียน อยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงเมื่อนั้นก็มี แม่ปูพ่ออันที่เอามาทำบุญนะแม่ปูแม่
อืม
แม่บุ๋มแม่นบ่ที่เพิ่นมาไหว้พ่อปูขาว
มีแม่ปู แม่บุ๋ม อืม ก็
นะคะ
ร่วมทั้งเงินที่อยู่ในอัน ที่ในองค์พระนั่นแหละที่ผู้คนไปบูชาไปขอพรแล้วก็มีคนเอาเงินไป ถวายเพิ่นหัวองค์พระ
พ่อใหญ่ก็เก็บไว้มาสร้าง
ก็ได้เก็บไว้มาร่วมกันเมื่อในสองพัน สามร้อยที่ยังไม่ผิดสามร้อยแปดสิบสองบาท
สามร้อยแปด แปดสิบสองบาทมื้อนั้น
ก็มาร่วมกันกับช่วงที่เหลืออยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ
ก็ครับช่วงนี้ที่เอามานี่แหละก็ สามพันเนาะ
ค่ะ
ก็คงสิคงสิพ่ออยู่ กันพ่อแล้วก็
พ่อใหญ่อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
ก็พ่อนี่ก็สิไปเทแล้วก็ทุบบาททุกสตางค์ก็ สิว่าได้หายไปใส่ก็มีข่าวสารทั้งหมดนะครับเพราะว่า ต้นแบบต้นคิดก็คือจากผมเองนะครับกับพระ อาจารย์อยู่วัดอยากเฮ็ด ถนนให้องค์พระแล้วก็ให้เจ้าปู่ลงมาน้องน้ำ ให้ลูกหลานผู้คนไปกราบไหว้ไปเข้าไปขอพร ก็ได้เฮ็ดดำเนินมานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์กับผมเองเป็นผู้จับเป็นผู้จ่ายเป็นผู้ดูแล
อยู่เลย
ไม่ว่าจะเป็นเงินทั้งศาลารับรอง ก็เป็นผู้จ่ายให้ต่างๆทั้งค่า ต่างๆนะครับก็ให้ไว้ใจได้นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์บ่ได้หายไปไสนะครับมาสั่งทั้งหมดนะครับ
ตาเริ่มเฮ็ดถนนมานี่ปู่ขาวก็ให้โชคมาเรื่อยๆมันบ่พ่อใหญ่
ก็ให้โศกมาเรื่อยๆแล้วก็มีคนก็ได้โศกนำแล้วก็เขาเจ้าก็มา ซอย
ค่ะ
ตามแนวทางแต่ละคนพละสองร้อยสามร้อยพละห้าร้อยพละพัน แล้วก็ร่วมกันไว้กันพ่อรถก็มาเท
ค่ะ
ก็เทไปแล้วสิบสองรถนะครับก็เหลืออยู่ประมาณสองรถนะครับ
นะคะเดี๋ยวมื้อใดพ่อใหญ่เทบอกในเด้อค่ะนนทิยาจะทายให้
เออ
เอฟ ซี เห็นว่าได้สร้างจริงๆนะคะก็ขอโมทนาบุญกับ
เมื่อได้
เอฟ ซี ที่โอนเงินมาสร้างศาลาการประเรียนสร้างถนนคอนกรีตนะคะขอให้กุศลผลบุญ เอฟ ซี ทางช่องเฮาก็มีแต่โชคตลาภโชคดีให้เงินกลับขึ้นไปหา เอฟ ซี มีโชคมีลาภกลับขึ้นไปหลายกว่าเก่านะคะ ได้ยินว่าพ่อใหญ่ว่ามีเลขกุมารบ่ค่ะคือพ่อใหญ่สิอวยพรก่อน
เออ อยากให้ให้ ให้พ่อน เอฟ ซี ที่ มีจิตกุศลมาสร้างถนนน้ำก่อน
อย่าเอาเงินขึ้นเอาเงินลง
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเด้อที่มีจิตเป็นกุศลที่สร้าง ถนนร่วมกันนะครับก็ขอให้ผลบุญนี้จงนำส่งให้ทุกท่านทุก เอ็ม ซี ทุกทุกท่านให้มีโชคมีลาภเด้อเพราะว่างวดต่อไปหรืองวดหลังต่อไปก็มีโชคมีลาภตลอดไปกันได้ พันแล้วก็ได้หมื่นได้หมื่นได้แสนได้แสนได้ล้านเด้อให้มีลำลำเรื่อยๆทุกๆคนนั่นแหละแล้วก็มีอายุมันยืนแต่ทำบุญร่วมกันไปตลอดสาธุสาธุผลบุญนี้จงสำเร็จสำเร็จประโยชน์ให้แก่ เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุ
ให้มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภตลอดไป
จะให้เอาตัวใดให้เลขตัวใดโชคลาภคือได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่อั่น เอ่อหลวงพ่อลึกลับเพิ่นให้เลขกุมารทองมาบ่ค่ะเพิ่นลืมเว้าลงช่องบ่เมื่อวานพ่อใหญ่ไปหาหลวงพ่อลึกลับ
อืม อันนี้ก็
เพิ่นว่าจังใดค่ะ
สิเราก็ไม่ฟังเพราะว่า เมื่อวานนี้ก็ได้ไป นมัสการไปถวายภัตตาหารเช้าแก่ พระอาจารย์ลึกลับนะครับเพิ่นก็ได้ออกไปหลายอย่างอยู่ดอกแต่ว่า เพิ่นก็เริ่มเว้าหลังจากนั้นแล้วก็ตอนสิมาเพิ่นก็บอกว่า มีกุมารทอง ไปพ่อหาบ หาบเงินหาบทองนี่ล่ะ
หาบทอง
หาบทองเนาะยกยกกลางถนน แล้วก็บ่มีเจ้าของว่านะว่า ล่อเจ้าของก็บ่เห็น ก็เลยหาบมา ให้พระอาจารย์
อืม
ว่าพระอาจารย์ก็เรียกว่า เอ้าของมีของเอาไปทาเขาก็ได้เขาสิมาเอา ว่าบ่บ่มีเจ้าของบ่มีให้พระอาจารย์นี่ล่ะพะนะ
อืม
ก็เลยพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็เลยเบิ่งในหาบทองนั่นล่ะ ก็ปรากฏว่ามีเลขดีว่าเปิดบอกสู่ฟัง
อืม
ว่ามีเลข หนึ่งแปดสี่
อืมหนึ่งแปดสี่แมันบ่ค่ะที่เพิ่นหาบทองมา
นั่นว่า เออ หนึ่งแปดสี่ ที่หาบทองมา
อืมอยู่อยู่ในหาบทอง
เออ อยู่ในหาบทอง เพิ่นก็ ว่าจังซั่นล่ะนะครับ
อืมเพื่อเป็นตัวเลข
อืม
เพื่อเป็นเลขสามตัวหน้าสามตัวหลัง หรือเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เออ เออ
นะคะ พ่อใหญ่เพิ่นว่าหลวงพ่อลึกลับลืมเว้าหมดนะคะ กุมารทอง หาบทองมาแต่ว่าเลขอยู่ใน ในหาบทองนี่มีเลขหนึ่งแปดสี่มันบ่ค่ะพ่อใหญ่
หนึ่งแปดสี่
หางเดียวเลยบ่ค่ะ
หางเดียวเลยพระอาจารย์เมื่อวางซั่นล่ะ
เพิ่นว่าเพื่อเป็น แนวทางสามตัวหน้าสามตัวท้ายรางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะ
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่นบ่ค่ะพ่อใหญ่
เออเป็นแนวทางรัฐบาล
พ่อใหญ่เพิ่นก็อยากจะบอกหลวงพ่อลึกลับเพิ่นเว้าบ่หมดนะคะเมื่อวานนี่
เพิ่นบอกว่าหมดอืม ก็เลยเพิ่นบอกตอนสุดท้ายสุดท้ายนี่ก็เลยอยากมาลงคลิปให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า
เพราะว่าเฮาบ่ได้กักไว้
เอาไว้กักไว้เพราะว่าบางที่มาจะเป็น เลขมงคลเป็นเลขโชคลาภเป็นสิไหมให้ทุกคนได้รู้จักนำกันนะครับ
มีแนวทาง นะคะหนึ่งแปดสี่หางเดียวเลขกุมารทองหาบหาบ
หาบทองมาก
อยู่อยู่ในอยู่ในหาบทอง
อืม
อยู่ในหาบทองเป็นหนึ่งแปดสี่นะคะกุมารทองเอามาให้บ่รู้ว่าจะเป็นรางวัลใดเป็นบ่ค่ะพ่อใหญ่
เออว่าว่าจะเป็นละมันใดเพิ่นก็เห็นอยู่กลางทางว่าว่ามีเจ้าของถ้าเจ้าของก็บ่เห็นเลยหาบมาให้พระอาจารย์แม่นว่า มามาเมาว่าอาจารย์นี่ละแม่นว่า
อืม
พระอาจารย์ก็เหลียวเบิ่งในในหาบนั้น หาบทองนั้น มีเลข หนึ่งแปดสี่เพิ่นว่า เพิ่นก็ เว้าสู่ฟังตอนตอนที่กลับนะครับก็เลยบ่ได้ลงคลิปนะครับ
บ่ได้บ่ได้ลงคลิป
เออไปลงคลิปให้นะครับ แต่ว่าก็คิดว่าคงสิมี มีรอบเดียวนะครับของ พระ อาจารย์ลึกลับนี่
ของ ของหลวงพ่อลึกลับนี่คลิปเดียวโค้งเดียวจบ
ลองว่าลึกลับ ปกติจบคงสิมีของสุดท้าย
แต่ว่านี่เพิ่นฝากมากคือเลขอยู่ในหาบทอง กุมารหาบทองมางวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกเนี่ยนะคะ
อืม
ในตะกร้าที่เพิ่นหาบทองมาเป็นเลขหนึ่งแปดสี่นะคะ อาจจะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องนะคะ อาจจะเป็นสามตัวหน้าหรือสามตัวท้ายนะคะ หรือเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าทุกเลขทุกตัวมันก็เข้าได้รุดได้นะคะนนทิยากับทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพ่อใหญ่เพิ่นได้ยินมาเพิ่นก็อยาก แบ่งปันบ่อยากกักไว้คนเดียวเพื่อออกมาก็สิว่าบ่บอก เอฟ ซี นะคะเพราะว่า เอฟ ซี ก็ร่วมทำบุญนำตลอดนะคะ
เนี่ยก็เลยเว้าสู่ฟังเพราะว่าสิ่งใดที่ได้รู้มาทราบมาก็เว้าสู่กันฟัง ที่บ่ได้ลงคลิปไปก็ เพิ่นก็เว้าตามที่หลังนะครับบัดนี้พอนั่นแหละก็เลยมาลงคลิปให้ทุกคนได้เห็นได้รู้จักนำกันนั่นล่ะบางครั้งมันก็เป็นโชคเป็นลาภนะครับ
ก็ขออนุญาตหลวงพ่อลึกลับเด้อค่ะนนทิยากับเอ่อพ่อยอดว่อนเอาแนวทางของหลวงพ่อลึกลับ
เออ เออ ครับแต่ก็ขออนุญาตนะครับ
มาแบ่งปันเอฟซี ขออนุญาตหลวงพ่อลึกลับเด้อค่ะเลข
เออ ครับครับ
หางเดียวหนึ่งแปดสี่ของกุมารทองที่หลวงพ่อฝันว่ากุมารทองหาบทองมาให้แล้วเลขอยู่ในตะกร้าคือหนึ่งแปดสี่ขอให้
ครับ ครับ
เอฟ ซี โชคดีกับหลวงพ่อลึกลับนะคะ
ครับ
นะคะ ในคลิปนี้ก็หนึ่งแปดสี่หางเดียวขอให้
ครับ
เอฟ ซี โชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพ่อใหญ่หลาย ๆ เด้อค่ะ ที่เป็นสะพานบุญให้ระหว่างวัดกับ เอฟ ซี นะคะนนทิยากับ บอรบกวนพ่อใหญ่แล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
อ่าลำเรื่อยๆทุกคนเด้ออ่าเป็นโซ่เป็นลาภทุกคนนั่นแหละ ปิดคลิปเลย